แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปหอประชุมพ่อขุนรามคำแหงมหาราชมหาวิทยาลัยรามคำแหงทรงเปิดการประชุมวิชาการการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในหัวข้อ สี่สิบสี่ ปีพระเมตตาพัฒนาการศึกษารักวัฒนธรรมและภูมิปัญญารากฐานความมั่นคงของชาติ โดยกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม พฤศจิกายนนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติและเผยแพร่พระราชกรณียกิจด้านการศึกษาและการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารให้เป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชนและส่งเสริมการพัฒนาแนวคิดให้กับบุคลากรครูและผู้ปฏิบัติงานในโครงการตามพระราชดำริในสถานศึกษาตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารให้มีโอกาสแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ในการปฏิบัติงานมีหน่วยงานร่วมสนองงานโครงการตามพระราชดำริ สิบเอ็ด หน่วยงานมีผู้เข้าร่วมประชุมกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน โอกาสนี้พระราชทานเกียรติบัตรแก่คณะครูผู้ชนะเลิศการประกวดแนวปฏิบัติที่ดีและมีพระราชดำรัสเปิดการประชุม จากนั้นทอดพระเนตรการนำเสนอแนวปฏิบัติที่ดีด้านวัฒนธรรมและภูมิปัญญาของสถานศึกษา เจ็ด หน่วยงานได้แก่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเรื่องรักคำเมืองจากโรงเรียนวังฟ้อนวิทยาจังหวัดแพร่เนื่องจากปัจจุบันสามเณรนักเรียนส่วนใหญ่ใช้ภาษาไทยกลางในการสื่อสารทำให้ไม่สามารถพูดและเข้าใจความหมายของคำเมืองครูจึงรวบรวมศัพท์จากปราชญ์ชาวบ้านออกแบบกิจกรรมให้สามเณรนักเรียนมีส่วนร่วมผลที่ได้สามารถนำความรู้ไปสื่อสารกับคนในชุมชนและสืบทอดคำสอนทางพระพุทธศาสนาผ่านการเทศนาเป็นคำเมือง สำนักการศึกษากรุงเทพมหานครเสนอเรื่องยอดนักกวีกาบยานี สิบเอ็ด ในสวนพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนวัดบึงทองหลางพิทักษ์วิทยาคารทำให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับพันไม้และยังส่งเสริมจินตนาการในการแต่งบทกวี ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแผ่นดินเสมอจังหวัดกระบี่เสนอเรื่องเสียงกล่อมมนต์เสน่ห์ประเพณีขึ้นเปลเด็ก ที่คนภาคใต้สืบต่อมาอย่างยาวนานการที่นักเรียนสามารถร้องเพลงกล่อมเด็กได้ทำให้เห็นคุณค่าความผูกพันในครอบครัวเรียนรู้ประเพณีวัฒนธรรมในท้องถิ่นและอนุรักษ์ให้คงอยู่กรมส่งเสริมการเรียนรู้เสนอเรื่องข้าวปลูกดอยสูตรธัญพืชเพื่อสุขภาพของศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านป่ากล้วยจังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเรื่องรู้รักวัฒนธรรมพื้นบ้านปี่พาทย์มอญปทุมธานีของโรงเรียนอนุบาลปทุมธานีเห็นความสำคัญของปี่พาทย์ที่กำลังจะสูญหายตั้งเป็นชมรมทำให้นักเรียนรักและภาคภูมิใจที่จะได้อนุรักษ์วัฒนธรรมพื้นบ้าน สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนเรื่องการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นสืบสานศิลปะการแสดงปัญจักศรีรัตน์จากโรงเรียนจันยาอิสลามจังหวัดนราธิวาสศิลปะการต่อสู้ของคนเชื้อสายมาลายูที่ผสมผสานระหว่างการป้องกันตัวและการเต้นรำโดยตั้งเป็นชมรม และเรื่องแปลงร่างผ้าทอปากากยอถ้ำเสือโดยโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านถ้ำเสือจังหวัดตากที่ฝึกนักเรียนทอผ้าชนเผ่าเพื่ออนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นเพิ่มมูลค่าสร้างรายได้ให้กับครอบครัวและวางแผนจะตั้งเป็นกองทุนหมุนเวียนต่อไป
จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงโขนจิ๋วของนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนที่แสดงให้เห็นถึงศิลปะชั้นสูงของไทยสืบทอดมาอย่างยาวนานก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทอดพระเนตรเทศกาลวัฒนธรรมและภูมิปัญญารากฐานความมั่นคงของชาตินำเรื่องภูมิปัญญาวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นมาพัฒนาเด็กและเยาวชนควบคู่ไปกับการศึกษาตามหลักสูตรส่วนเทศกาลนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริของหน่วยงานสนับสนุนทั้ง สิบเอ็ด หน่วยงานเป็นส่วนหนึ่งให้บุคลากรครูและผู้ปฏิบัติงานได้แลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์และร่วมกันกำหนดแนวทางแก้ไขปัญหาพร้อมกับร่วมกันพัฒนากระบวนการการทำงานให้เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษาอาทิกรมส่งเสริมการเกษตรเรื่องแนวทางการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารสู่รากฐานการทำเกษตรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมกรมปศุสัตว์พัฒนาพันธุ์ไก่ไข่ด่านซ้ายเพื่อยกระดับการผลิตอาหารโปรตีนแก่เด็กและเยาวชนและจะขยายผลสู่ชุมชนกรมส่งเสริมสหกรณ์ใช้แอปพลิเคชันช่วยสอนเรื่องสหกรณ์นักเรียนโดยป้อนคำศัพท์ของวิชาสหกรณ์ลงในสุ่มวงล้อคล้ายกับกิจกรรมบิงโกทำให้สนุกเพลิดเพลินทั้งยังได้ฝึกทักษะการพูดและการนำเสนอด้วย
เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมเดอะเบอร์เคลี่ประตูน้ำกรุงเทพมหานครทรงเปิดการประชุมวิชาการวัคซีนแห่งชาติครั้งที่ สิบเอ็ด ซึ่งสถาบันวัคซีนแห่งชาติจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิดวัคซีนภายใต้บริบทโลกไร้พรมแดนเพื่อเผยแพร่ความรู้ความก้าวหน้าทางวิชาการนโยบายและทิศทางการดำเนินงานด้านวัคซีนทางด้านงานวิจัยการผลิตการประกันและควบคุมคุณภาพการบริหารจัดการในการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรครวมทั้งเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ของหน่วยงานต่างๆทางภาครัฐและเอกชนเครือข่ายพันธมิตรทั้งในและต่างประเทศ ในการนี้พระราชทานรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ในการพัฒนางานด้านวัคซีนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สอง รางวัลได้แก่ศาสตราจารย์แพทย์หญิงกุลกัญญาโชคไพบูลย์กิจคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลและองค์การเภสัชกรรมโดยเป็นรางวัลที่ยกย่องเชิดชูสนับสนุนและให้กำลังใจแก่บุคคลหรือหน่วยงานที่มีผลงานการสร้างองค์ความรู้ด้านวัคซีนที่มีคุณค่าเป็นที่ประจักษ์ได้รับการยอมรับทั้งในประเทศและระดับนานาชาติ ภายในงานจัดแสดงนิทรรศการของสถาบันวัคซีนแห่งชาติและหน่วยงานเครือข่ายโดยประเทศไทยมีความร่วมมือทั้งในประเทศและต่างประเทศเพื่อส่งเสริมการพัฒนางานด้านวัคซีนในทุกมิติมุ่งหวังให้เกิดความมั่นคงด้านสุขภาพผ่านการป้องกันโรคที่มีประสิทธิภาพอาทิด้านการวิจัยพัฒนามีความร่วมมือหลากหลายระดับตั้งแต่การวิจัยพื้นฐานในห้องปฏิบัติการการทดลองในสัตว์และการทดสอบในมนุษย์ด้านการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนจัดข้อมูลและความรู้ด้านวัคซีนเพื่อสร้างความรอบรู้ให้กับประชาชนช่วยลดความสูญเสีย สร้างภูมิคุ้มกันทางความรู้อย่างยั่งยืน ทั้งยังมีการอภิปรายโดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญชาวไทยและชาวต่างชาติในหัวข้อต่างๆ อาทิเรื่องความพร้อมของประเทศไทยกับการรับมือโรคอุบัติใหม่อุบัติซ้ำ การสร้างความร่วมมือระดับนานาชาติ การรับมือโรคที่ป้องกันได้ด้วยวัคซีนในภาวะปกติและภาวะโรคระบาด พัฒนาการของเทคโนโลยีการวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์วัคซีนและการจัดการทรัพย์สินทางปัญญา รวมถึงการนำเสนอผลงานทางวิชาการ
เวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาทีวันนี้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปยังโรงเรียนบุญวาทวิทยาลัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปางในการประทานเข็มที่ระลึกและรางวัลที่พ้นจากตำแหน่งหน้าที่และเข้ารับตำแหน่งหน้าที่ใหม่ประทานเข็มเกียรติคุณแก่ข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาที่ปฏิบัติหน้าที่ครบ สามสิบ ปี ยี่สิบ ปีและ สิบ ปีจำนวน สามสิบ คนและประทานรางวัลนักเรียนคนดีศรีบุญวาทประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แก่นักเรียนที่เรียนดีและมีความประพฤติตนดีจำนวน แปด คน โรงเรียนบุญวาทวิทยาลัยจัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ในพื้นที่ของวัดพระแก้วดอนเต้า ต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ได้ย้ายที่ตั้งโรงเรียนในพื้นที่ปัจจุบัน และพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งดำรงพระอิสริยยศ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ สยามกุฎราชกุมาร ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโรงเรียน และพระราชทานชื่อโรงเรียน ตามราชทินานามของเจ้าหลวงบุญวาท เจ้าผู้ครองนครปรากฏหลักฐานในพระราชนิพนธ์ลิลิตพายัพของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ปัจจุบันเปิดสอนระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หก มีนักเรียน สามพันแปดร้อยห้าสิบหก คน ครูและบุคลากร สามร้อยหก คน โรงเรียนดำเนินงานโดยการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เพื่อส่งเสริมให้เด็กได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึง ตลอดจนเป็นเสาหลักในการบ่มเพาะนิสัยนักเรียนให้เป็นพลเมืองที่ดีและรู้รักสามัคคี
พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีในฐานะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษาไปตรวจติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนอานันท์อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งเป็นโรงเรียนในโครงการเปิดสอนครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยเก้า เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่สามจัดการเรียนการสอนตามแนวทางสามเสาหลักห้ากลยุทธ์พัฒนาคุณภาพนักเรียนให้มีคุณธรรมและจริยธรรมโดยร่วมกับชุมชนช่วยกันพัฒนานักเรียนควบคู่ไปกับการพัฒนาชุมชนสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการสืบต่อจากพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อให้นักเรียนที่อยู่ห่างไกลและได้โอกาสได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียม จากนั้นไปติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนป่าเดงวิทยาอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีพร้อมพบปะพูดคุยกับคณะผู้บริหารและคณะครูผู้แทนคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้นำชุมชนรวมทั้งรับฟังการบริหารจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน โรงเรียนป่าเดงวิทยาเดิมเป็นโรงเรียนสาขาของโรงเรียนแก่งกระจานวิทยาระยะแรกอาศัยสถานที่ของโรงเรียนบ้านป่าเต็งเป็นสถานที่เรียนชั่วคราวต่อมาปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้ยกฐานะจากโรงเรียนสาขาเป็นโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาจัดการเรียนการสอนแบบสหศึกษาปัจจุบันมีการพัฒนาคุณลักษณะของนักเรียนให้มีวินัยมีคุณธรรมและจริยธรรมผ่านกระบวนการของโครงการและการจัดกิจกรรมอย่างหลากหลายอาทิกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมโครงการคุณธรรมของนักเรียนครูและผู้บริหารเพื่อแก้ไขปัญหาพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ทั้งยังส่งเสริมความรับผิดชอบความมีระเบียบวินัยความซื่อสัตย์สุจริตและมีจิตอาสา จากนั้นไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนบ้านป่าเดงอำเภอแก่งกระจานพร้อมกับมอบหนังสือและอุปกรณ์กีฬาให้แก่นักเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาสำหรับโครงการกองทุนการศึกษาเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริให้ประธานองคมนตรีและคณะองคมนตรีดำเนินงานเพื่อพัฒนาการศึกษาและคุณธรรมจริยธรรมให้แก่นักเรียนโดยพระราชทานเงินส่วนพระองค์เพื่อนำไปช่วยเหลือสถานศึกษาสนับสนุนนักเรียนที่ยากจนแต่มีความประพฤติดีให้ได้รับทุนพระราชทานได้มีโอกาสทางการศึกษาจนประกอบอาชีพได้และสร้างความพร้อมด้านกายภาพให้แก่โรงเรียนสร้างจิตสำนึกให้ครูรักนักเรียนให้นักเรียนรักครูเป็นการสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาและต่อยอดทุกโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อสร้างนักเรียนให้เป็นคนดีมีคุณธรรมและจริยธรรม จากนั้นไปติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนวลัยอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มุ่งเน้นการพัฒนานักเรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรมมีความรับผิดชอบมีระเบียบวินัยมีความซื่อสัตย์และมีจิตอาสาปัจจุบันเปิดสอนระดับชั้นอนุบาลสองถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกมีนักเรียนหนึ่งร้อยสี่สิบหกคนครูและบุคลากรสิบสี่คนโดยการร่วมมือกันระหว่างโรงเรียนและชุมชนช่วยกันพัฒนานักเรียนควบคู่กับการพัฒนาชุมชนเน้นที่การเป็นคนดีมีคุณธรรมทั้งที่โรงเรียนและที่บ้านและติดตามโรงเรียนเครือข่ายด้านคุณธรรมและจริยธรรมซึ่งขยายผลการดำเนินงานในด้านการปลูกฝังถ่ายทอดส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมมาอย่างต่อเนื่อง
พลเอกกัปปนารุดิตองคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนะกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่พิจารณาแนวทางการจัดการด้านเมล็ดพันธุ์พืชผักและสมุนไพรส่งเสริมแก่เกษตรกรในพื้นที่ดำเนินการของโครงการหลวงทั้ง สามสิบเก้า แห่งโดยพืชผักและสมุนไพรเขตหนาวกว่า สองร้อย ชนิดเป็นพืชสำคัญที่ส่งเสริมแก่เกษตรกรมาอย่างต่อเนื่องในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่งเสริมการปลูกพืชผักและสมุนไพรแก่เกษตรกรที่สมัครใจภายใต้ข้อกำหนดสากลรวม ห้าพันแปดสิบเจ็ด คน พื้นที่ปลูก แปดพันหกร้อย ไร่ สร้างรายได้กว่า สี่ร้อย ห้าสิบเก้า ล้านบาท ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดว่าจะมีผลิตผลผักและสมุนไพรออกจำหน่ายมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ตัน ใน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ชนิด และวางเป้าหมายสร้างรายได้แก่เกษตรกรไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย ล้านบาท ในตอนบ่ายไปเยี่ยมศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่ปุนหลวงอำเภอพร้าว โดยพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ปัจจุบันพื้นที่ศูนย์ครอบคลุมเขตอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่และอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย รวม ห้า หมู่บ้าน เจ็ด กลุ่มบ้าน รวม เก้าร้อยแปดสิบสี่ ครัวเรือนด้วยลักษณะพื้นที่เป็นภูเขาสูงชัน มีแหล่งน้ำจากไหลห้วย พื้นที่ส่งเสริมเป็นพื้นที่ผ่านการทดสอบแล้วว่าเหมาะสมอาทิ กาแฟ ต้นหอมญี่ปุ่น ปวยเล้ง บล็อกโคลี เซเลอรี่ พลัม และพลับ ส่งผลให้เกษตรกรร้อยละเก้าสิบมีรายได้สูงกว่าเส้นความยากจน ทั้งยังร่วมบูรณาการกับหน่วยงานในพื้นที่ ฟื้นฟูป่าต้นน้ำลำธาร มีกิจกรรมลดการใช้สารเคมี เฝ้าระวังการปนเปื้อนมลพิษในสิ่งแวดล้อม ส่งผลให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จุดความร้อนที่พบในพื้นที่ลดลงจากปีที่ผ่านมาร้อยละ ห้าสิบสองจุดห้า จากนั้นเดินทางไปยังบ้านห้วยทรายซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์อุทกภัยที่ผ่านมา ส่งผลให้บ้านเรือนของเกษตรกรบ้านห้วยทรายขาวและบ้านสามกุลาได้รับความเสียหาย เส้นทางลำเลียงผลผลิตถูกกระแสน้ำพัด พื้นที่การเกษตร สามสิบห้า ไร่ และโรงเรือน สี่สิบห้า โรงเสียหาย มูลนิธิได้มอบสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น และเปิดโรงครัวประกอบอาหารแจกจ่าย โดยหน่วยงานภาครัฐเอกชนได้เข้าไปดำเนินการช่วยเหลือเพื่อฟื้นฟูพื้นที่
ที่ชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์มีคณะบุคคลจากสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดนนทบุรีพลตรีสมพงษ์สุขประดิษฐ์เจ้ากรมการสัตว์ทหารบกตลอดจนประชาชนและบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์นำกระเช้าผลไม้และแจกันดอกไม้ไปถวายที่หน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพร้อมลงนามถวายพระพรขอให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง